วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า
ต้องยืนกิน
Good morning ตอนนี้ไม่รู้กี่โมงอ่ะ 9:30 10 โมงมั้ง แล้ว
ต้อง
เมื่อคืน เดี๋ยวใช่ไหมอ่ะ
นั่งกิน
เมื่อคืนนี่นะ อิซาเบลเป็นไข้แล้วก็ได้กินพาราเซตเราเอาพาราเซตมาจากนอร์เวย์ ที่นอร์เวย์เขาแนะนำว่าเอาพาราเซตจากนอร์เวย์ไปเพราะว่าลูกเคยชินอันนี้ แล้วก็มาตั้งหลายขวดนะ มันเป็นน้ำนะครับแล้วก็มีแบบหวานนิดหน่อยนะ <coughs> ให้อิซาเบลกิน15มิลลิลิตร แล้วก็หลังจากนั้นก็หลับ กล่อมหลับ
ไอ้พวกแกไม่ใช่อันนี้
เดี๋ยวได้ช่วยถือนะ อาจจะได้กินนะอิซาเบลชอบกินแลคตาซอย ก็ดี มันมีแคลเซียมนะมีประโยชน์ แต่ว่า แล้วก็สักตีหนึ่งนะเมื่อวานนะเมื่อคืนนะอิซาเบลอ้วก แต่ว่าพอดีว่าผมก็นอนกับอิซาเบลนะผมก็เห็นว่าอิซาเบลเริ่มไอแล้วผมก็รีบอุ้มเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ไปอ้วกในห้องน้ำก็ดีไม่ได้เลอะที่นอนนะครับ แต่หลังจากนั้นอิซาเบลตื่น แล้วก็ ทำยังไงดีแล้วก็ ลองกล่อมก็ไม่หลับแล้วก็อิซาเบลก็บอกว่าอยากจะนั่งใน Cybex ในรถนะผมก็โอเคแต่ว่าผมจะต้องไป test Sealion 7เนี่ย test มันวิ่งไกลแค่ไหนใช้ไฟเยอะแค่ไหน ก็ให้อิซาเบลไปด้วย <coughs> แล้วก็ test ไม่นานก็อิซาเบลก็หลับแล้วหลับในรถหลับสบายเลยนะใน Cybex นะ มันเป็น Anolis T2 นะครับและที่จริงคงจะดีเพราะว่าอิซาเบลก็นั่งแบบนั่งนอนอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่ได้แบบนอนและขี้มูกมันก็คงจะไม่ไหลเข้าไปในปากอะไรแล้วก็ไม่ไอไม่นั่นนะแล้วก็ไม่อ้วกแล้ว แล้วก็สักตี 5หรือว่าตี 4:30อะไรมั้งกลับมาบ้าน แล้วก็ผมก็อุ้มอิซาเบลไปนอนแล้วก็หลังจากนั้นผมก็กินข้าวนิดหน่อยแล้วก็ไปนอนสักตี 5 7:30ก็ปลุกโดนปลุกเพราะว่าออกเซลตื่น แล้วก็อยู่กับออกเซลกับแอมสักพักแล้วก็กล่อมออกเซลให้หลับแล้วตอนนี้ก็
มุม
มันเป็น เฮ้ยนี่มีแต่แมงมีมดกับ
จะ
ยุง
มีมดโอ้ ไม่ ไม่คือ
แล้ววันนี้ก็จะไป ทำธุระไป
เข้ามาบนโต๊ะเช็ด
เราคงจะพาอิซาเบลไปเล่นอีกทีนะแต่ว่าไม่รู้นะถ้าเล่นยังไงนะเพราะว่า ถ้าเป็นไข้ก็ไม่น่าจะใช้แรงเยอะดูก่อนเราอาจจะไปเล่นที่เดิมเหมือนเมื่อวานมั้งมันไม่ค่อยหนักนะ อันนี้ก็กินข้าวหน่อยหิว ซื้อจากเซเว่นนะ ข้าวหมูอะไรเนี่ยหมูทอดกับข้าวเหนียวลำนี้นะอิซาเบลชอบนะอิซาเบลไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันหก เนี่ยพอเนี่ย กำลังเดินลงบันไดนะมาโดนสินี่ปุ้ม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  ผมแค่173เซนติเมตรนะครับ เขาน่าจะเอาเทปที่มันเป็นสี เนี่ย สีเหลืองกับดำอะไรมาติดนี่นะ แล้วก็เขียนป้ายว่าระวัง Achtung look up <laughs> บ้านนี่ดีไซน์แปลกๆนะครับ โอเคเนี่ยตอนเนี้ย unlock รถนะครับ เข้าไปในรถ แล้วก็ ปิดประตู เหยียบเบรก Shift into D gear and run. โอเคนี่เรากำลังจะไปบุญปากนะครับ แล้วก็ชอบไป เออใช่มาพูดภาษาไทยอิซาเบลเก่งมาก นี่ก็เป็นสันกำแพงนะครับ จากนี่ไปบุญปากนี่ใช้เวลาสัก 20 นาทีนะครับ location ก็โอเคนะรู้สึกมันมีร้านอาหารจีนอะไรเยอะนะที่นี่นะครับเป็นไชน่าทาวน์แล้วเนี่ย <laughs> วันนี้วันที่ 30 แล้วนะ ธันวานะครับ อีกไม่กี่วันก็เข้าดาวแล้ว แต่ว่าตอนนี้ โอเค
อย่า
เราไม่เข้าดาวนะ ถ้ามีลูกตัวน้อยนี่เราไม่เข้าดาวนะ <laughs> ก็ คงจะกล่อมมั้งกล่อมลูกมั้ง หรือว่าหลับ เออ <laughs> เมืองไทยนี่สบายดี ชื่นใจอยู่นี่เขียวดี แล้วเราก็จอดที่นี่นะครับ ไกลจากคนอื่นนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่เยอะตอนเราเปิดประตูเพราะว่าเรามี car seat นะครับ แล้วก็เปิดแอร์ทิ้งไว้นะ มันจะเปิดครึ่งชั่วโมง ก็แปลว่าตอนเรากลับมานี่ มันก็คงไม่ร้อนมากนะครับโอเคปะไปกินข้าว โอ้โห วันนี้คนนักแกเราต้องคิวนะเนี่ยเฮ้หรือว่าเราจะไปที่อื่นนะ โอเคมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็มีน้ำมันชัน มีชาเย็นนะครับ แล้วก็มีชาเขียวอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีของหวาน โอเคตอนนี้บ่าย 2กว่าแล้วครับ แล้วก็ ตอนแรกเรากะว่าจะไป โลตัสคำเที่ยงใช่ไหมคำเที่ยง แต่ว่าเรายูเทิร์นหรือว่าเราจะ late หน่อยนะ เราจะขับไปอีกแล้วก็ค่อย U-turn late เนี่ยเพราะว่า ตอนนี้ลูกกำลังหลับนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็ ให้ขับไปสัก 5 นาที 10 นาทีให้ลูกแบบอยู่ใน deep sleep แล้วเราค่อยจอดนะครับ ถ้าเราจอดตอนนี้นี่คงจะตื่นนะ ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ขับไปเรื่อยๆขับช้าหน่อย ขับตามก้นรถ ทัวร์เนี่ยนะ แล้วก็ ฮะลูกหลับใช่ไหม
หลับแต่ว่าแดดส่องหน้าต้อง
อ๋อโอเคอ๋อตอนนั้นโอเคแฮมต้องไปปิด แล้วก็ เมียก็ขับอยู่ข้างหลังเรานะ โลตัสไม่ได้มานี่หลายปีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ อิซาเบลหลับ
39 จุด
เมื่อกี้ตื่นมาแล้วก็เออไม่ตื่นแป๊บเดียวแล้วก็หลับต่อใช่ ออกสันตื่นเนาะ แต่วัดอุณหภูมิไข้เท่าไหร่เนี่ย
39.3
38โอเค39.3ว้าวสูงนะฮะ แล้วได้
มากเลยนะ
ฮะ
น่าจะไปหาหมอ
แล้วก็ได้เสียบตูดแล้วนะได้เอาพาราเซตเสียบตูดแล้ว2 ครั้งเมื่อเช้ากับกลางวันนะ อันนี้ใหม่นะผมจำได้มันมี food court นะครับที่นี่แต่ว่าอันนี้มันเป็น kid zone นะครับเฮ้ยแอมไปไหนเนี่ย เนี่ยให้ดูออกซิเจนนะออกซิเจน เนี่ยแปะอย่างนั้นนะจะได้ลดไข้อ่ะ <laughs> โอ้โหสงสารนะ ไข้สูงอ่ะอันนี้เป็น kid zone เนี่ยมีที่เล่นนะ ปัญหาคืออิซาเบลยังไม่ตื่นนะ ก็ต้องรอให้อิซาเบลตื่นก่อน อีกสักครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงแล้วมั้งแต่เราคงจะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลเพราะว่านี่มันไม่ค่อยมีอย่างนะ โอเคนี่เราก็จะย้ายไปที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมเราไปเซ็นทรัลเฟสบ่อยก็เพราะว่า มันสะดวกดีนะคือมันมีทุกอย่างที่เดียวนะครับ แล้วเราก็แค่จอดรถแล้วก็เข็นรถเข็นไปได้นะสะดวกนะ เราไม่อยากจะไปถนนคนเดินหรือว่าตลาดหรือว่า <laughs> แล้วก็ตอนแรกเราก็พูดถึงว่าจะไปสวนสัตว์ จะไปสวนสัตว์ 31 องศาใช่ไหม <laughs> ฮ้อนขนาดนะ
อักเสบ
ก็เป็นไรแล้วก็ไป chill ที่นี่เซ็นทรัลเฟสมาวันนี้อิซาเบลตื่นนะว่าจะได้ไปพาลูกไปเล่นหน่อย
ไปเล่นนะ
ไปเล่นที่ bounce สุด bounce ทูเปียนั่นนะหรือว่า อีกที่หนึ่งมั้ง โอเคเราจะเข้าไปเล่นในนี้นะ Kids Zone วันนี้แล้วก็เราก็ได้ถาม อิซาเบลแล้วว่าจะให้ใครเล่นด้วยอ่ะอิซาเบล อิซาเบล จะเล่นในนี้ไหมอิซาเบล จะเล่นกับใครจะเล่นกับ daddy mommy หรือว่าป้าเมย์
จะเล่นกับ daddy
จะเล่นกับ daddy โอเคเราต้องถามอีกทีหนึ่ง อิซาเบลอยากจะเล่นกับ daddy ป้าเมย์หรือว่า mommy
อามี
mommy นะนะ <laughs> โอเคเอาไปเล่นกับ daddy เลย โอเคเล่นเสร็จแล้วครับตอนนี้เราอาจจะไป ซื้ออะไรกินแล้วก็ไป โรงพยาบาลมั้งเพราะออกซินี่ เนี่ยเท้าเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ตั้งนานหลายหลายวันก่อนแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มแย่ลงนะเป็นเหมือนก็เป็นอักเสบนะครับที่เท้าเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าที่เอ้ยเดี๋ยวมัน โฟกัสมาไหน เออ เนี่ย ก็ที่ออกซิ เป็นไข้เนี่ยมันอาจจะเพราะว่ามันเป็นอักเสบนั่นนะมีหนองเนี่ย โอ้ โอเคนี่เราแยกกันนะ ผมก็ย้ายไซเบ็กซ์ ไปในรถอีกคันหนึ่งแล้วก็เมย์กับ อิซาเบลจะปิกบ้านไป Airbnb บ้าน Airbnb แล้วก็กินข้าวแล้วก็อาบน้ำ แล้วก็เราก็ไป ราม Hospital กับออกเซนนะครับ เพราะถ้าเราไปด้วยกันมันจะใช้เวลานาน เพราะอย่างนี้ก็ดีแล้ว ก็ดีว่าเรามี2คันนะครับ พอมาถึงโรงพยาบาลนะครับราม แล้วก็นี่ได้ให้กิน พาราเซตก็คิดไปได้กินนิดหน่อยนะใช่ไหม
นิดเดียวไม่ส่วนใหญ่บ้วนออก
อือฮึ แล้วก็เขาพูดถึงว่าอันนี้นะมันต้องอะไรนะ operate นะ หนองต้องเอาหนองออก
ต้องดูดหนองออก
ต้องดูหนองมันจะดีขึ้นหนองเนี่ยคงจะทำให้มันเป็นไข้ โอเคตอนนี้เรื่องมันก็เปลี่ยนไปนะทริปนี่นะเพราะว่า หมอก็เช็คออกซิเจนแล้วก็แนะนำว่าหรือว่าก็แบบว่า บอกว่า น่าจะต้องอยู่ที่นี่นะครับที่โรงพยาบาลนะเพราะว่าเขาเสียบเข็มอะไรมันเป็นแบบ intravenous อะไรไม่รู้เกี่ยวกับยาที่ต้องใส่อะไรนะแล้วถ้าเราไม่อยู่มันไม่สะดวก ก็ต้องอยู่ที่นี่นะครับคืนนี้ อาจจะอยู่นี่หลายคืนนะครับขึ้นอยู่กับว่ามันจะดีขึ้นพรุ่งนี้เช้าหรือว่ายังไงนะครับแล้วก็มันก็แบบ ทุกอย่างก็ อีลุงตุงรังไปเลยเรามี plan จะทำอะไรพวกนี้อะไรก็ไม่ได้ตอนนี้ก็ อิซาเบลก็อยู่กับ เมย์ แล้วก็อิซาเบลก็ไม่รู้นะว่าพ่อแม่ไปไหนอะไรนะแต่อิซาเบลก็เริ่มง่วงแล้วก็คงจะหลับแล้วได้กินข้าวหน่อยได้แปรงฟันแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเมย์ก็จะต้องมาที่นี่ที่โรงพยาบาลแล้วก็เอาอาหารกับเสื้อผ้ากับอะไรของอะไรคอมอะไรของใช้อะไรนิดหน่อยมาที่นี่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปที่ Airbnb ที่บ้านแล้วก็ check out แล้วก็เคลียร์ที่เหลือนะจัดการที่เหลือนะครับแล้วก็ คืนนี้ เมย์กับ อิซาเบลก็ต้องนอนที่บ้าน Airbnb แล้วผมกับเนี่ย ครอบครัว <laughs> ฝั่งนี้กับออกเซก็จะต้องนอนที่โรงพยาบาลนะครับก็ช่วยกัน ไม่รู้อาจจะต้องช่วยกันกล่อมตอนออกเซตื่นนะ ก็ แล้วตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าทีหลังว่า โอเคมันเป็นแผลที่เท้านั่นแหละ สักหนึ่งอาทิตย์ก่อนแล้วเราก็เห็นว่ามันเป็นแผลแต่ว่าเราก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะหายเองใช่ไหมแต่ว่าเราต้องซีเรียสเรื่องนี้คือแผลนั่นนะมันอาจจะเป็นอักเสบนะครับ เราต้องแบบเอาอะไรแอลกอฮอล์อะไรมา clean แล้วก็ใส่พลาสเตอร์ไม่ให้มันมีอักเสบเพราะถ้าเป็นอักเสบมันก็อาจจะเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ insurance เนี่ยคือวันนี้มันก็มีค่าใช้จ่ายนะแล้วผมก็มี travel insurance แล้วผมก็ต้อง ทำเคสแล้วก็ติดต่ออะไรที่นอร์เวย์อะไรแล้วก็ต้อง ตอนนี้มันยังไม่ได้ confirm นะว่าinsurance จะ cover ว่านี้มันก็เป็นแบบคล้ายๆแบบอุบัติเหตุมันไม่ได้เป็นอะไรที่มัน อย่างนั้นนะเราก็ต้อง ก็ยุ่งเกี่ยวกับนั้นด้วย <coughs> แล้วก็ <coughs> มะรืนนี้ <coughs> ไม่มีเสียงแล้ว <coughs> มะรืนนี้ผมก็จะต้องขับไปกรุงเทพ ขับ Sealion กลับไปที่ศูนย์ที่ BYD แล้วก็เปลี่ยน ไปเป็น Aion ES จาก EVme แล้วมัน จะเลื่อนได้ไหมก็ มันยากมันเป็น2บริษัทแล้วก็เราก็ได้นัดแล้วว่าเราจะยืม1อาทิตย์กับ Sealion แล้วก็ ผมก็ต้องไปเปลี่ยนรถแล้วก็ค่อยกลับมาก็ไม่อยู่สัก2วันนะ แล้วระหว่างนั้นนี่ก็ มีแต่แอมแล้วก็เมย์ดีว่าเมย์ช่วยได้แต่ว่า ไม่รู้เมย์ช่วยได้ตลอดไหมเราอาจจะต้อง ขอถามว่าเรามีพี่เลี้ยงที่เชียงดาว มาเชียงใหม่มาช่วยได้ไหมหรือว่ายังไงดียังไม่รู้ว่าทำยังไงนะ ก็ต้องมีใครคนหนึ่งช่วยเลี้ยง อิซาเบลตอน แม่เนี่ยยุ่งกับออกซันแล้วนะ เรายังไม่รู้ว่าจะ ต้องอยู่นี่กี่วันนะ ก็จะรู้พรุ่งนี้เช้านะเป็นยังไงนะ แม่เอาของมาฝากไว้ที่นี่นะครับมีของเยอะมากอันนี้นะครับแล้วก็ มีอาหารที่เราซื้อที่ Central Festival นะครับ ยังไม่ได้กินหลายชั่วโมงเลยเนี่ย ก็มีคอมมีอะไรจะได้ทำงานหน่อยนะครับ แต่พรุ่งนี้ก็ต้องเคลียร์ที่เหลือนะ ตอนนี้ออกส่วนหลักอยู่นี่ แล้วก็ม่านปิดแม่มัน มีแสงเยอะไปนะ